ท้ายได้คิวไอ้พอสไอ้คิวไอ้พอส9วันท้าย
หน้ามีหมัดหน้ามีปั๊บ ยับยับ1 2ยับยับ1 2ปั๊บ ยับกระแทก ปั๊บ หมัดหน้ามียับแล้วก็1 2ขวาจิ้มท้องก่อนแล้วฮุกขวาจิ้มท้องแล้วฮุก หมัดขวาจิ้มท้องแล้วฮุก ขวาจิ้มท้องแล้วฮุก 1 2โป๊ะฮุกแล้วก็ตามอีกนั่นแหละตรงฮุกตรงขวาจิ้มท้องฮุกตรงฮุกตรงเป็น3หมัดต่อยทีละ3หมัด ดี ดี โป๊ะฮุกฮุกตามฮุกซ้ายตาม และฮุกซ้ายตามด้วย มีตาอีกหมัดหนึ่ง follow ตามดิขวา follow ตามอีกหมัดดิ3หมัดดิ ออกไปเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะมีหมัดขึ้นบนด้วย ตรงล่างฮุกบนตรงบนโป๊ะ ดี ตรงล่างแล้วตรงล่างขึ้นบน ตรงล่างฮุกบนตรงบน ตรงล่างฮุกบนตรงบน หมัดหน้ามีกระแทก มีจะกระแทกมวยสากล มีกระแทกหมัด ต่อยเป็นชุด1 2ฮุกไปสืบไป1 2ฮุกไป สเต็ปเอาไปเข้าไป1 2ฮุก ปั๊บ1 2ฮุกเข้า ปั๊บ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 สเต็ปเข้าไปโป๊ะโป๊ะ ปั๊บ ดีดี หมัดหน้ากระแทกมีหมัดหน้าต้องมีกระแทก หมัดหน้าเละต้องมีหมัดหน้ากระแทก เร่งแล้วเร่งแล้วมีหมัดหน้ากระแทกด้วย โป๊ะโป๊ะแล้วขึ้นบนอีกที ฮุกซ้ายด้วยโป๊ะแล้วฮุกซ้ายด้วยต่อยท้องแล้วฮุกซ้ายตาม ต่อยลำตัวแล้วฮุกซ้ายตาม ครับ